โอ้ว้าวว้าวรีบไปดูต้นนี้กันดีกว่า โอ้มีโคคาโคล่าเยอะมากเลยฉันอยากได้แล้วล่ะ แต่เราจะเอามันออกมาได้ยังไงนะ โอ้ฉันมีเหรียญอยู่ละ เย้ นี่หนึ่งเหรียญสำหรับเธอ ขอบคุณ นี่ไปดูสิว่าใส่เหรียญตรงนี้ เธอก่อนตอนนี้ก็ฉัน เอาล่ะก็รหัสเลย แล้วก็ฉันก็ตกลงตอนนี้ก็แค่รอ เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยอะ พังแล้วเหรอ จัดการเลยเอาโค้กมาให้เรานะเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอ้มันออกมาแล้วล่ะดูสิไมลี่มันเปล่งประกายมากเลยสวยจัง ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นละ ไปดูกันเลยเพื่อนรักถึงเวลากระโดดเข้าไปสู่โลกของเครือข่ายของอัตโนมัติกันแล้วไปกันเลย ยูฮูเจ๋งมาก โอ้โหเจ๋งไปเลย โอ้ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ชุดสวยจังเลย แถมที่นี่ยังสวยมาก สถานที่มหัศจรรย์นี่คืออะไรกันนะเรามาถูกที่แล้ว เอาล่ะมาลองใช้งานกันดีกว่า อ๋อมันไม่ทำงานอะแปลกมาก จริงๆด้วย โอ้เงยหน้าขึ้นสิ ว้าวเหรียญวิเศษกำลังบินมาในมือของเรา มันบ้าไปแล้ว เจ๋งเลยงั้นก็ฉันขอเริ่มนะเย้ ได้เวลาหยอดเหรียญแล้ว แบบนี้แหละฉันควรเลือกอะไรดีนะในนี้เราทุกอย่างเลย ใช่แล้วฉันจะเลือกป๊อกกี้ กล่องนี้เลย เจ๋งมากว้าวมันคือดาร์กช็อกโกแลต ของโปรดเลย อืมอร่อยจังเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดแล้ว นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ เอ๊ะอะไรอะเหลืออันสุดท้ายแล้วเหรอ เร็วจังเลยอะ อืมกล่องเปล่าด้วยนั่นก็ช่างเถอะสั่งกระแสสุดท้ายดีกว่า แล้วทำอะไรล่ะเจส โอ้เดี๋ยวมาดูกันเลย หยอดเหรียญแล้วฉันจะเลือกอะไรดีนะ ใช่แล้วหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้านั่นแหละที่เราต้องการ ไงสวัสดีฉันจะไม่ลีลาและจะกัดมันเดี๋ยวนี้เลยอร่อยจังเลยถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วใหญ่จังต้องมากกว่านี้ โอ้ ทางหน้าเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลย แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่กล่องเปล่าแล้ว แย่จัง อืมถ้าฉันโกงนิดหน่อยล่ะ ได้แล้วกระดุมวิธีโบราณที่ถูกพิสูจน์แล้ว ฉันใส่ด้ายลงไปในกระดุม และปมท้ายนี้จะช่วยไม่ให้หลุดละเห็นไหม สุดยอด ฉันพร้อมแล้วล่ะ ของอร่อยรอฉันก่อนนะ ก็เราจะใส่กระดุมลงไปและถืออีกด้านหนึ่งไว้ด้วยเพื่อให้มันใช้งานได้ โอ้เย่ฉันได้หมากฝรั่งและกระดุมก็ยังอยู่ด้วยฉันเป็นอัจฉริยะจริงๆอะไรนะเธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ชีวิตของฉันกฎของฉัน ไม่มีข้อจำกัดละ ด้วยกระดุมนี้ฉันจะหมากฝรั่งออกมาเท่าที่ฉันต้องการได้ มากกว่านี้มากขึ้นโอ้ใช่มากขึ้น โอ้ใช่เลยทั้งหมดเป็นของฉัน ไม่ต้องอิจฉานะเพื่อนรัก ว้าวว้าว โอ้ใช่ฉันจะเคี้ยวหมากฝรั่งให้หมดเลย นี่มันอร่อยจริงๆเลย ไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปอร่อยมากตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วหาที่หลบดีกว่านะไมลี่ฉันจะเป่าลูกโป่งให้เต็มห้องเลย โอ้ไม่นะ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมันใหญ่เกินไปโทษทีนะเจสฉันไม่มีทางเลือกนะ โอ้ไม่นะ มันระเบิดฉันติดอยู่ในเครื่องนี้ด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออตลกจังเลยเหมือนเธอติดอยู่ในใยแมงมุมเลยอะ โอ้เหรียญใหม่มาแล้ว เย้ฉันอยากใช้มันแล้วล่ะ ขอฉันเริ่มก่อนอีกครั้งได้ไหม ขอบใจนะ งั้นก็หยอดเหรียญกันเลย ตอนนี้ก็รอ ฉันหวังว่าของที่อร่อยๆจะหลุดออกมานะ โอ้ไม่นะ ไม่เอา toxic waste เปรี้ยวสุดๆเลยล่ะอันเนี้ยน่ะ มันก็มาลองอันนึงกัน แต่ฉันว่ามันต้อง เปรี้ยวสุดๆเลยล่ะ โอ้ก็ได้ฉันทำได้ เฮ้ยเปรี้ยวมากตอนนี้ฉันกำลังบิดเบี้ยว ดูหน้าของเธอสิไมลี่ตลกมากเลย ฉันจำเป็นต้องลองอะ โอ้แล้วสิ่งนี้จะมีประโยชน์กับฉัน เราต้องล้างกฎของรสเปรี้ยวด้วยสักอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วสนิเกอร์จะช่วยฉัน มาเลย รีบกินเข้า โอ้ใช่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย นี่ตอนตอนนี้ฉันจะกินขนมได้ยังไงอะ โอ้ใช่ใช้วิธีแบบดั้งเดิมสิ ใช่อย่างน้อยฉันอาจจะเอื้อมถึงอะไรบางอย่างก็ได้ เกือบได้แล้ว โอ้ไม่นะฉันกำลังถูกดูดเข้าไป โอ้ แล้วตอนนี้ฉันทำยังไงกันดีเนี่ยโอ้โห ฉันว่ามันเจ๋งมากเลยนะ ใช่เลยตอนนี้ฉันสามารถกินขนมทั้งหมดได้แล้ว ฉันสามารถเลือกอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการงั้นก็เริ่มที่ทวิกซ์เลย โอ้ใช่มันอร่อยมาก และตอนนี้ก็เลือกกวาดสกิทเทิล มันอร่อยมากเลยล่ะ อืม งั้นก็มาแก้ฝืดคอด้วยแฟนตา ฉันชอบมันสุดๆเลย อร่อยจัง โอ้ในนี้มีมัชเมลโล่ด้วยนะ อร่อยจริงๆด้วย โอ้นุ่มนิ่มจังเลย โอ้อิจฉาจังเลย ฉันได้แค่ toxic waste นะ ส่วนฉันได้ขนมของอร่อยทุกอย่างเลย แล้วเหรียญของเราอยู่ที่ไหนนะ โอ้ บนหน้าผากเลยเหรอ นิสัยไม่ดีเลย เอาล่ะ อย่ารอช้าดีกว่า ฉันจะเริ่มก่อนนะ ครั้งนี้จะได้อะไรนะ โอ้ มันคือโอริโอ สุดยอดเลย ฉันชอบคุกกี้นี่มากๆเลยอะ แล้วก็ไส้ด้วย มันอร่อยมาก สวยจังเลย อืม ฉันมีความสุขจัง งั้นก็กินชิ้นต่อไปเลย โอ้ยฉันก็อยากกินนะ อร่อยจังเลย เจสตาเธอแล้วหยอดเหรียญเลย รับทราบหยอดเหรียญเข้าไปเลย อะไรจะหลุดออกมานะ โอ้ อมยิ้มนี่ นี่แหละที่ฉันต้องการ มานี่เลย เออเดี๋ยวก่อนนั่นคืออะไรอะแมลงสาบงั้นเหรอ แล้วฉันจะกินมันได้ยังไงอะ โอ้ก็ได้ฉันจะลองดู ก็ไม่แย่นะ อร่อยด้วยซ้ำ หยุดกินไม่ได้แล้วอะ แล้วเจสไม่กลัวจะกินแมลงสาบแล้วเหรอ โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินหมดแล้วล่ะ มีแมลงสาบอยู่ในปากของฉัน อีรสชาติขยะแขยง โอ้ มันอยู่บนหัวของฉันแล้ว ออกไปทีเออ น่ากลัวไม่ไม่ไม่เอานะ ออกไป เอามันออกไปจากฉันที โอ้ฉันต้องปีนขึ้นไปบนเครื่องนี้ เจสเธอนี่ตลกจังเลย อ๋อเอาไม่นะ ช่วยด้วยแมลงสาบ งั้นตอนนี้แค่ตลกกัน เราต้องรีบปีนขึ้นที่สูงเดี๋ยวนี้ ฉันหวังว่ามันจะไม่ตามเรามาบนนี้นะ แล้วเหรียญใหม่ที่ไหนนะ เย้ ฉันเป็นคนแรกนะ รอก่อนนะ โอ้แฟนต้า เจ๋งไปเลย แต่ว่ามันไปไหนแล้วอ่ะอ้าวจับได้แล้ว ใช่ เกือบหนีไปแน่ งั้นก็มาลองกันดีกว่าว่ามีอะไรข้างในบ้าง นี่ มันเปิดไม่ออกอะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่ เธอกำลังอาบน้ำได้แฟนต้างั้นเหรอ เจ๋งไปเลย ไม่ แล้วตอนนี้ฉันก็เปียกไปหมดเลย ก็ได้ ฉันหวังมันจะคุ้มค่านะ อ๋อไม่มีอะไรเหลือแล้ว เยี่ยมเลย โอ้โอเคงั้นก็ถึงตาฉันแล้ว อะไรจะหลุดออกมานะ อะไรนะ จริงเหรอ ถามจริง บรอกโคลี เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆเลย ไอ้ขั้วโง่เอ้ย นี่แน่ เอาไปอีก เอาไปอีก เธอจะได้รู้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรนะบรอกโคลีมากกว่าเดิมซะอีกเหรอ ฉันพอแล้วล่ะ โอ้ไม่ ฉันคิดว่าเครื่องช็อตไปแล้ว มันให้บรอกโคลีออกมาเรื่อยๆเลย จะกินหมดได้ยังไงเนี่ย โอ้ใช่ มันเป็นความผิดของฉันเองล่ะ ต้องใช้เวลาอีกเยอะเลย ฮะ เธอตลกจังเลย กินให้อร่อยนะ โอ้ยให้ตาย ฉันจะทำอะไรได้อีกล่ะนอกจากกิน ฉันคิดว่าฉันจัดการได้นะ มันมีวิตามินเยอะมากเลย อย่างน้อยก็ดีต่อสุขภาพมากกว่าขนมหวาน อีกนิดเดียวแล้ว โอ้ ดูเหมือนว่าบรอกโคลีจะเยอะเกินไปแล้ว โอ้ พวกเธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นกดไลค์และ subscribe ช่อง MultiDO ที่นี่มี challenge สนุกๆอีกมากมายรอพวกเธออยู่ แล้วเจอกันใหม่นะ